เหมือนน้องกำลังหาอะไรอยู่ หาเห่าหรือเปล่า
เครื่องดับพอดีพลอยเอ้ย
ปวดข้อมือมากเลยจ้า บ๊ายบาย เที่ยวนครนายกในหนึ่งวัน เริ่ม สวัสดีจ้า YouTube ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงกันไหมลืมกันละมั้ง ลืมแหละ ตอนนี้มีกล้องใหม่แล้ว แล้วก็มาเที่ยวนครนายก ก็เลยอัดคลิปด้วยเลย หุยหน้ามืดอะ นี่สว่างและ เริ่มแรกมาถึงก็มาคาเฟ่เลย และนี่คือเมนูที่สั่งมาจ้า จ้าดา น้ำส้มยูสุโซดา เอา ออกมาสิ ถอดก่อนปึ๊บ ถอดปอกป๊าบโคเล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  สดชึ่ง ซูซามาก <laughs> แล้วก็ดันเค้กมะพร้าว ชอบความที่แบบเนื้อมะพร้าวมาทั้งชิ้นเลย ลอกออก ป๊าบป๊าบ นี่ เอาละ ป๊าบ ป๊าบ อืม อืม เนื้อมะพร้าวกรุบมากเลย ไปเลย ชั้นบน อืม อร่อย อืม มันไม่หวานเกินอ่ะ ออกมาดูบรรยากาศข้างนอกบ้าง ว้าว อุ๊ย เจอคนหล่อ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าพี่มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ มีผัวแล้วค่ะ อย่ายุ่งกับฉันเนาะ
แดดรุนแรงมากเลย
เห็นนกแล้ว อันนี้กล้องโกโปรเหรอ
ไม่เลย
ไม่ใช่ กล้อง ดี เจ ไอ Pocket ทรี <laughs> ไปไหม
ค่ะพี่คะถ่าย ลง YouTube เหรอ
ใช่กะว่าจะไปตัดลง YouTube บ๊ายบาย <laughs> คาเฟ่ชมนก ก็ต้องมีนกสิเนาะ ได้อาหารนกมาแล้ว ทานตะวัน เราต้องแกะให้นกไหมอ่ะ ไม่ต้องเนาะ จริงๆเขาบอกว่าเข้าฟรี แต่ว่าถ้าเกิดจะให้อาหารอ่ะ ก็ให้ได้ ว้าว อันนี้คือน้องหลับใช่ไหมอ่ะ หันมามองด้วยหลับแหละลูก กินไหม โอ้ย อ่อนโยนจังเลย <laughs> โอ้ยแกะเป็นด้วย โอ้โห เอาไหม ไม่กินเหรอลูก เดี๋ยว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  <laughs> ไม่ใช่ โอ้ย น้องจิกเชื่อ นี่นี่อ่ะ กินไหม อุ้ยอุ้ยบ่นด้วย เหมือนน้องกำลังหาอะไรอยู่ หาเห่าหรือเปล่า <laughs> อ่ะลูก เอาไหม เอ้า เอ้าล่วง แกก็เชื่องเกิน แกเกาะ แต่แกไม่กิน เหงื่อแตก ร้อนมาก อีกอันนึง มันคืออาหารปลานะฮะ เดี๋ยวให้อาหารปลากัน ตะขาบเต็มบ่อเลย เหมือนรู้อะว่าห้างตรงนี้จะได้กินอาหารน่ะ อุ้ยเต็มเลย
อีกนะ
วิว
พี่พาพี่พาว
ครับ ว้า โอเคจะเคว้งไกลๆ ไปไกลๆลูกไปไกลๆ ปากน้องใหญ่มากเลย น้องบอกครับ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  ไปที่อื่นกันต่อ ก่อนจะไปที่ต่อไปเติมของ โอเคกันแดดแล้ว เราจะไปเล่น ATV ใส่แว่นละ ทรงพลังแน่นอน ไปไปเอาผักให้กวาง โอ้ย เอาให้ตัวเล็ก อย่ายุ่มกัน อย่ายุ่มกัน ยำยำเฮ้ย อย่าแย่งกันอ้ำอ้ำเสียบบอลูก เสียบไหม เสียบไหม ตัวเล็กตัวน้อย ตาโตจังลูก โอ้โห โอ้โห หน้าก็คือแบบแดงแป๊ด แดดแรงมาก มีคนแกล้งกวางฮะ
ยืนได้ไหมแบบสองขา
มันไม่ใช่หมาเนาะ เอาล่ะ เตรียมไปต่อ ฮึบ งั้น ซ้อนเลยน้อง ซ้อนเลย เออ ขาดติแล้ว เอากางเกง กางเกงตึงไปปะเนี่ย เตรียมตัวออกเดินทางต่อได้ เฮ้ ลุยฮะ
เครื่องดับพอดีพลอยเอ้ย ว้า ว้า
ไปแล้ว ไม่ตื่นเต้นอยู่นะ ไม่เคยขับอย่างเงี้ย
ใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้อะ
แกข้อมือพี่เก่งมากเลยตอนนี้ อีกนิดเดียว ปวดข้อมือมากเลยจ้า เอารถดับ ไปกันต่อ ลุยฮะ สุดยอดไปเลย ประเด็นคือ สภาพ แต่ละคนนี่ อือหือ หันหลังสิ หันหลัง โอเค รู้เรื่อง อะไรที่แรงที่สุดในนี้ก็คือยกให้แดดเลยจ้า แดดแรงมาก พอแบบขับเสร็จแดดล่มเลย แดดหาย คืออะไร เปื้อนนิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ม่วนอยู่ ไม่ได้ขับมานานมากๆ รู้สึกว่าเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วที่เคยมาขับ ไม่ร้อนขนาดนี้ แต่ตอนนี้ก็คือประมาณสี่สิบองศา ดูดิ หน้าแดงแป๊ด ที่ต่อไปสวนน้ำนะคะ ถึงแล้วจ้าจ้าจ้ามานีอะไรนะ มีน้ำมีนา เดินสำรวจเครื่องเล่นมา ก็เยอะเหมือนกันนะ มีทั้งแบบใหญ่เล็ก เหมาะกับเด็กเหมาะกับผู้ใหญ่ ดีว่ามาวันธรรมดาคนก็เลยแบบไม่ได้เยอะมาก เดินไปเดินมา ยังไม่ได้เล่นเลย อากาศคือร้อนมาก เข้ามาในสวนน้ำแล้ว เปลี่ยนชุดแล้ว แต่ว่า หิว ร้านของกินอยู่ทางนี้ เดี๋ยวกินข้าวก่อน จ้าดา สั่งยำมากินจ้า เป็นยำรวมมิตรที่มีหมูสับและก็กุ้ง รสชาติดีนะ แต่ว่าวุ้นเส้นยังแข็งอยู่เลย เคี้ยวให้ละเอียดนิดนึง อืม เขาทำแซ่บมากเลยอะ อืม ไปจ้า ไปข้างบน บ๊ายบาย ไปนะ เปียกเลย เจ็บเท้าด้วย ลงไปแล้วมันแบบมันตื้นอ่ะ
One hour later.
กลับมาแล้วสภาพ หิวเลย เล่นจนสวนน้ำปิด เพราะมาตอนสี่โมง มีเวลาเล่นไม่เท่าไหร่ หมดแล้ว หนึ่งวันเขาออกจากบ้านบ่าย อืม หิวแหละ <laughs> ดูหัวดิ โอ้ยผมเปียก
ซื้อแล้วที่เสื้อในเจ๊
เขามีพัดลม เขามีพัดลม เออ
หกกว่าบาทแล้วถ่าน
อุ้ยดูสภาพผม ต้นคลิปเป็นอีกคนนึง ตอนนี้เป็นอีกคนนึง หน้าฟ้าหน้ามาคือไปหมดแล้ว หน้ามาเดินหมดแล้วทุกคนม่วนซื่นหนึ่งวันที่นครนายก ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ กดตับตะไคร้ด้วยนะ ถ้าใครยังไม่กด See you บ๊ายบายคลิปหน้า จะพยายามขยันลงคลิปใน YouTube ด้วย พูดกับตัวเองอยู่ โอเค เริ่ม บ๊ายบาย